First time I saw you, I knew all the time. It was something in the air that night, and in the way you looked at me.
เจ้า Flex C กับ อี ดี ห้า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไป test แบบฉบับบ้านๆกันเหมือนเดิมนะ ว่ามันจะต่างกันยังไง เดี๋ยวพี่แมนขอเวลาปรับเซตกับติดตั้ง สาม ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันต่อนะครับ
You leave me speechless. My world turned upside down. Just say that you won't, you won't, you won't go and break my heart. First time I saw you, I knew all the time. It was something in the air that night, and in the way you looked at me. I get nervous when you get close and my heart fills up with butterflies. And then you leave me speechless. My world turned upside down. Don't break my heart. Don't break my heart.
คำถามเลยทุกคนเวลาจะมาติด EDFC ที่ร้านนะครับ ไม่เข้าใจว่าที่แรง G มันทำงานยังไง speed มันทำงานยังไงอย่างเงี้ยพอพอจะเข้าใจได้นะครับ แรง J มันทำงานยังไงไอ้ jerk เนี่ยหรือแรงสะเทือนอย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันคือระดับน้ำไฟฟ้า แต่พี่แมนจำลองก็คือเอาไอ้เนี่ยกระบอกน้ำตีว่ามันคือระดับน้ำแล้วกัน แต่ถ้าจะเอาระดับน้ำก่อสร้างมามันจะเห็นไม่ชัด พี่แมนก็เลยเอากระบอกน้ำมาให้เห็นเลยแล้วกันว่า เวลามีแรง G มีแรง J เนี่ย อี ดี มันทำงานยังไง part แรกเลยนะ ก็คือโหมด manual ซึ่งเป็นโหมดที่ง่ายที่สุด เราอยากจะได้โช้คเบอร์อะไรนะครับ เราก็กดไปได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ อยากได้หลังไปสิบห้าใช่ไหมครับ เราก็ปรับให้นิ่มขึ้นหนึ่งเบอร์ แล้วก็ใช้งาน ไอ้นี่คือ manual แบบ simple เลยนะครับ โหมด manual เนี่ยมันจะเอาไปต่อยอดกับโหมดอื่น ก็คือเราต้องตั้งค่าเริ่มต้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาเป็นเบอร์ความหนืดเท่าไหร่ แล้วเราก็ค่อย pass ไปโหมด speed pass ไปโหมด G pass ไปโหมด J ปรับที่หน้าจอได้เลย ความหนืดจะไม่ปรับทุกเงื่อนไขนะครับ จะคงที่ตลอดเวลาคำถามยอดฮิตที่แล้วเวลาขับรถอ่ะปรับเลยได้ไหมหรือต้องจอดปรับเนี่ยครับเราอยากจะได้เบอร์อะไรปรับไปเลยครับโช้คมันทำงานของมันได้เลยนะครับถึงโหมด J นะครับก็คือแรง jerk แรงสะเทือนนะครับก็เมื่อรถมีการขยับขึ้นลงในแนวดิ่งนะครับเหมือนโหมด J เนี่ยมันจะเป็นโหมดย่อยของโหมด G อีกทีหนึ่งนะครับแต่ให้เพื่อนๆดูเนี่ยครับเวลาน้ำมันสะเทือนขึ้นลงเนี่ยครับแล้วก็ดูหน้าจอไปด้วยกันนะครับ ระบบของ EDFC ห้า นะครับก็จะทำการปรับสมดุลรถให้มันขับขี่แล้ว comfort ให้รู้สึกสบายที่สุดเห็นไหมครับ น้ำมันสะเทือนนะครับ โช้คหน้าหลังซ้ายขวาก็จะทำงานต่างกัน โหมดต่อไปนะครับก็คือโหมด speed ก็อ้างอิงค่ามาจาก manual ก่อนนะครับ ตั้ง manual เสร็จพี่แมนเริ่มไว้เบอร์ สิบสี่ นะครับ แล้ว speed นะครับก็จะมีอยู่ สอง ตารางนะครับ ก็คือตารางที่ หนึ่ง กับตารางที่ สอง นะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวพี่แมนขอใช้ตารางที่หนึ่งนะครับ ถึงค่าที่เราตั้งพี่แมนตั้งไว้ สี่สิบลบหนึ่ง หกสิบลบสอง ไล่ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ลบทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปเรื่อยๆ เรามาดูกันนะครับ เราเริ่มต้น สิบสี่ พอความเร็ว สี่สิบ มันก็ต้องเหลือ สิบสาม หกสิบ ก็ต้องเหลือ สิบสอง อ่ะไปดูกันครับผม อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะลดลงไปเลย ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดแรง G นะ ไปดูแรง G กันครับ อ่ะ รถเนี่ยถ้าเราอยู่ในสมดุลนะครับ มันจะเท่ากันหมด balance ซ้ายขวาหน้าหลัง แต่ถ้าเกิดไม่สมดุลปุ๊บนะครับ ในความเป็นจริงนะครับโช้คอ่ะมันไม่ได้ปรับตัวเองได้นะครับ แต่พอมี EDFC เห็นไหมมันจะปรับตัวเองได้ เหยียบคันเร่งนะครับ พี่แมนจะเหยียบเบรกปื๊ดเห็นไหมครับ อ่า นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเห็นจากหน้าจอเลยนะครับ ว่าทำไมโช้คซ้ายกับโช้คขวามันปรับต่างกัน ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าโค้งซ้ายโค้งขวาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เอียงซ้ายครับ เอียงขวาครับ เอียงซ้ายครับ เอียงขวาครับ อ่า โหมด G ก็จะทำงานประมาณนี้ ทั้งหมดนี้นะครับ การทำงานของ EDFC เนี่ย เอามาช่วยทำให้โช้คเนี่ย มันทำงานได้แบบเต็มประสิทธิภาพแบบจริง ๆ ให้โช้คมันปรับความหนืด สี่ ตัวให้มันสมดุลที่สุด เพื่อให้คนขับรถเนี่ยนะครับ control รถและได้ความมั่นใจสูงสุด เพื่อให้คนนั่งเนี่ยรู้สึกนั่งสบายสูงสุด ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ใช้ Tein อยู่นะครับ อยากจะได้ช่วงล่างให้มันทำงานได้แบบ real time จะมี Active Pro จะมี EDFC ห้า นะครับ ตอนนี้ก็จะมี สอง รุ่นที่จำหน่ายในไทย ก็ติดต่อทักเพจ KC Racing มาได้เลยนะครับ ทางเราเนี่ยเดินสายไฟเก็บงานให้แบบเนี้ยบสุดๆ ใครใช้ Tein อยู่มาที่ KC Racing ไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้พี่แมนก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I get nervous when you get close and my heart fills up with butterflies. And then you leave me speechless. My world turned upside down.